ต่อไปเราก็จะมาชงกาแฟนะคะ กาแฟสด ด้วยเครื่องทำกาแฟสด Duchess จริงๆไม่ได้ข้อโฆษณาอะไรนะคะ <laughs> เพียงแต่ว่ามี น้องๆมาถามหลายคน อยากจะเริ่มต้นร้านเปิดร้านกาแฟ แต่ก็แบบ เครื่องกาแฟมันแพงอะค่ะ จะเอาลองเริ่มต้น อย่างนี้ก่อนก็ได้ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องบดนะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องบด อันดับแรกเราก็เดี๋ยวจะทำเอสเปรสโซ่นะคะ ค่ะ ก็จะมี นี่มาให้ กาแฟที่ร้านใช้เป็น ผสมกันนะคะโรบัสต้าอาราบิก้า อันนี้สาธิตให้ดูนะคะ ใช้ง่ายค่ะ พอเข้าล็อกปุ๊บ เราก็ปิดฝา ทีนี้ที่ร้านเนี่ยจะมีเครื่องจับเวลานี่ตั้งไว้30วิอะค่ะ แล้วก็ปั่น เดี๋ยวจะเสียงดังหน่อยนะคะ จริงๆไอ้เวลาของการบดเนี่ยอยู่ที่ความเหมาะสมนะคะ ก็จะได้กาแฟ มองเห็นหรือเปล่านะคะ ก็ เดี๋ยวจะลองสูตรของที่ร้านดูนะคะ เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ เดี๋ยวลองดูค่ะ เดี๋ยวจะตั้งไว้ก่อน นะคะ ดันกันไว้ ก็ ตักกาแฟนะคะ ใส่ double shot ที่เขาจะมีมาให้จะเป็น ช็อตหนึ่งกับ2ช็อต อันนี้เป็น2ช็อตนะคะ เราจะทำกาแฟเย็น กินกัน เรียบร้อย แล้วก็ดันเข้าไป มันอยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะ เรากลั่นน้ำที่ประมาณ 90 ค่ะ สังเกตเดี๋ยวถ้าไฟ2ดวงนี้พร้อมกันก็คือใช้งานได้เลย มันดับปุ๊บเราต้องรีบปิดนะ ไม่งั้นน้ำที่ออกมาจะไม่ร้อนนะคะ ต้องรออีกแป๊บหนึ่งให้มันขึ้นเขียวอีกครั้งหนึ่ง ไปทางซ้ายค่ะ น่าจะประมาณสัก3รอบอะ3รอบกว่า อันนี้คือเราใช้แก้ว 16 ออนนะคะ ประมาณนี้แก้วแบบเดียวกับ Starbucks เลย ค่ะ ตรงนี้มันจะประมาณ 100 ml นะคะ เราอีกนิดหนึ่ง มันจะได้ความเข้มข้นพอดีค่ะ เปิดปั๊บ สูตรของที่ร้านเนี่ยจะใช้ช้อนอันนี้นะคะ เป็นช้อนตวง จริงๆไอ้โถกาแฟ มันดัน กล้องถ่ายรูปอยู่เลยใช้โถเล็กดีกว่า สูตรก็คือ 1 1 1 1 1 1ค่ะ น้ำตาล1 Coffee Mate 1นมข้น ถ้าเกิดใครชอบหวานมากก็ เพิ่มได้ แต่นี้เรา ลด standard นะคะสำหรับขาย ต้องตีให้มัน <coughs> เข้ากันเยอะๆหน่อย หอมมากเลยค่ะตอนนี้ ทีนี้ ไอตัวนี้เราก็ ดึงออก แล้วก็โขกใส่อันนี้ มันจะมีตัวล็อก เห็นไหมคะ เราก็ปัดทีนึง เกลี้ยงละ นี่ก็เรียบร้อย นะคะ ก็ได้กาแฟ มันเวียนหัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำคนเดียวค่ะ อันนี้นะคะ เบื้องต้นเราใส่ กาแฟไปก่อน แล้วก็คนค่ะ ให้มันเย็นๆหน่อย ให้มันเย็นๆ แล้วก็เพิ่มน้ำแข็งเข้าไป เสร็จแล้ว เราก็มาที่ฝา ถ้าเกิดลูกค้าเอาแก้วใหญ่ 22 ออน <coughs> ก็จะต้องเพิ่มตามสัดส่วนไป นี่ค่ะ ได้แล้ว เอสเพรสโซ่เย็น ร้าน Coffee นมปัง ถ้าไงลองเอาสูตรนี้ไปลองดูนะคะ แต่กาแฟของเราจะเป็นกาแฟที่ค่อนข้างเข้มอะค่ะ จบเทปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ